ก็ได้ ฝนตกมาสองมื้อสามมื้อนะครับตกมาก็บ่แห้งบ่ได้ดอก อ๋อมีมีน้ำครับมีน้ำแล้ว โอ้มีน้ำครับมีน้ำ โอ้น้ำมีน้ำแล้ว นี่ครับผมเป็นได บาทนี่ นะครับมีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอออีกจักหน่อยนี่นะครับ ครับผมมาอีกแล้วเด้อจ้ามาอีกแล้วตาหนุ่มมาอีกแล้วจ้าครับผมอ่ะมื้อนี้นะครับเลิกงานแล้วเนาะ ห้าโมงนะครับกะ เจอกันที่เก้านะครับพบพ่อกันที่เก้านะครับเอ่อในช่อง Tanum Channel นะครับผมอ่า พบพ่อกันมื้อนี้นะครับผมกะมานาคือเก้านะครับ ฝนกระตกสองมือสามมือแล้วนะครับผมกะ เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นี่นะครับผมน้ำในนากะเพิ่งเริ่มมีนะครับเริ่มขังนะครับผมเนาะ งัวกะเอาเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะกะเลิกงานกะมานาคือเก่าครับผมมื้อนี้กะ คือสิบ่ได้นอนนาครับผมเพราะว่าน้องก็ออกมานอนแล้วนะครับช่วงนี้กะใกล้ลงให้ลงนาคือเก่านะครับผมกะ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับในพื้นที่อยู่ทะเลของเฮานะครับอยู่บ้านผมนี่แหละนะครับผมก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับว่าน้ำมันลายส่ำใดแล้วนะครับตามท้องไร่ท้องนาเฮานะครับผมเนาะ อ่านะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ ว่าเอ่อฝนตกใหม่แล้วน้ำมันสิหลายส่ำใดนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับโอเคครับ อ่านะครับไปครับพี่น้องครับผมอ่าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้คือฝนตกประมาณเอ่อสองมื้อนะครับน้ำกับในนาผมกับประมาณส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ก็เริ่มหลายนะครับถ้ามันตกมาอีกจังหน่อยนะครับก็สิได้เริ่มหว่านกล้าแล้วนะครับผม เนาะประมาณนี้นะครับ นากับลงมาหลายแล้วครับประมาณสี่ไร่นี่แหละครับสี่ไร่กว่าๆนะครับ อันนี้ก็น้ำนะครับเด้อน้ำในให้นาเด้อนี่ เอ่อเงามันอาจจะสะท้อนจังหน่อยนะครับ นี่นะครับ น้ำกับพอดีประมาณสำนี้แหละนี่ครับน้ำก็ได้ กับประมาณบ้าง ท่วมหน้าแข้งนี่แหละครับผมเนาะ นะครับหญ้าก็เริ่มขึ้นหลายแล้วหญ้าก็ได้นะครับพอตอนเช้านี่ก็พอได้ให้งัวมันเล็มนะครับผม เอ่องัวก็จะได้เล็มตอนเช้านะครับเอามาล่ามกะช่วยให้มันกินน้ำข้างน้ำนะครับ กะงัวมันก็จะได้เอ่อ มีสุขภาพดีเนาะกินน้ำค้าง ยอดหญ้านะครับน้ำค้างยอดหญ้าเนาะ นี่แหละครับผมประมาณนี้ครับ น้ำกระสิท่วมแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ตกมาอีกจักสองสามรอบนะครับน้ำคือสิอยู่นะครับผมเนาะ ก็จะได้หว่านกล้าแล้วนะครับเดี๋ยวสิอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวสิ ย่างไปพาไปเบื้องสระน้อยนะครับว่าน้ำมันขึ้นหลายสำดักแล้วนะครับ เนาะ อันนี้แหละครับ อ่านะครับผม ปีนี้ก็ คือสิคิดว่าสิเห็นหน้าดำคือเก่านะครับปีนี้เดี๋ยวสิ ถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ่งพร้อมนะครับว่าผมสิลงข่าวพันหยังเนาะปีนี้นะครับผม กะประมาณนี้นะครับน้าบ่ได้ลวงมันลายหรอกครับกะ เห็ดกับพ่อได้กินนี่แหละครับสองคนสามคนนะครับกับโบเบิร์ตซ้ำนะครับผมเนาะ นี่แหละครับผมครับให้อยู่ข้างหน้าพุ่นนะครับ พอดีหน้าผมกะ เอ่อเจริญอยู่หรอกครับมันก็มีทางคอนกรีตผ่านนะครับผมเนาะ ก็อยู่ในเขตเทศบาลนี่แหละนะครับผมเนาะ นะครับกับประมาณนี้นะครับที่นาผมก็ไม่ได้ลายดอกนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเอ่อ สระนะครับผมเนาะ อ่านะครับ อันนั้นก็เป็นคอกงัวครับเฮือนนะครับเฮือนน้อยเนาะ ไป ครับ พาไปเบิ่งพี่น้องเลย นะครับ นี่แหละครับ เลิกงานมากับฟ้าวมานะครับฟ้าวมานานะครับฟ้าวมาเบิ่งงัว นะครับก็ แม่เอางัวเข้าข้อแล้วก็เราก็เข้าเมื่อนอนในบ้านนะครับผมเพราะว่าแม่กับได้นอนอยู่หน้านะครับ ผมกับน้องชายก็เปลี่ยนกันมานอนนะครับผมเนาะ อ่านะครับ อันนี้กับต้นมะม่วงนี่ มะม่วงก็เริ่มสุกแล้วล่ะครับผมก็เริ่มสุกแล้วนะครับนี่ เริ่มสุกนะครับก็ได้ห่อแล้วครับโบห่อบ่ได้นะครับผม เนาะนี่ครับงัวยื้อกินเบิดนะครับคนบ่ได้กินดอก เนาะ อ่ะตอนนี้นะครับภาพบรรยากาศตอนแรกนะครับเด้อห้าโมงแรงนะครับ อ่าเลิกงานมากอะ นี่แหละครับพาพี่น้องครับว่าเบิ่งหน้านี่ละเนาะ นะครับงัวเก่าเขาคอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ไปไปเบิ่งสระน้อยผมนะครับ อ่าอันนี้ที่ตั้งใจไว้นะครับตรงนี้ที่ตั้งใจไว้คือสีเอาไว้เป็นเอ่อให้นาเป็นที่หว่านตะกร้านะครับ เป็นก้าเนาะเวลาหว่านตะกร้าก็สิหว่านตรงนี้แหละ นะครับผมเนาะ อ่าไปครับเดี๋ยวไปเบิ่ง สระนี่ครับอยู่ตรงหน้าผมนี่แหละสระก็ได้ ฝนตกมาสองมือสามมือนะครับตกมากับบ่แห้งบ่ได้ดอก อ๋อมีมีน้ำครับมีน้ำแล้ว โอ้มีน้ำครับมีน้ำ โอ้น้ำมีน้ำแล้ว นี่ครับผมเป็นได บาทนี่ นะครับมีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอออีกจักหน่อยนี่นะครับผมจะได้เอาปลามาลงแล้วนี่มีน้ำมาแล้วพี่น้องเลย นะครับอ่า คูสะผมนี่ผมก็สิคิดว่าผมสิปลูกเอ่อปลูกต้นไม้นะครับล้อมคูสะนะครับปลูกต้นกล้วยพร้อมนะครับผมนี่อ้อมคูสะนี่นะครับผมนี่ นะครับ เออ โอ้มีน้ำครับน้ำเริ่มเริ่มลายแล้วนะครับน้ำเริ่มลายแล้วนะครับพี่น้องนี่ นะครับผมนี่แหละครับผมอันนี้คือ ความก้าวหน้าของผมนะครับตั้งแต่ขุดไว้กับน้ำก็เริ่มมาแล้วนะครับผมเนาะ อ่านี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ แปลงอยู่ทางหลังเฮือนนะครับเด้ออีกฟากนึงนะครับเมื่อกี้นี้อยู่ทางหน้านะครับ ถนนอยู่ทางหน้านะครับอันนี้ก็ เป็นข้างหลังนะครับผมอ่า นี่นะครับผมนี่ ที่กับผมกับไปฮอดต้นไม้ต้นนั้นแหละครับแล้วก็กว้างไปฮอดพุ่นกับต้นไม้ต้นนั้นนะครับ เนาะแล้วก็อ้อมขึ้นไปเทิงนะครับผมก็มีแค่นี้แหละเนาะ น้ำก็ยังบ่ค่อยลายดอกครับแต่น้ำในสระผมเริ่มมีแล้วนะครับ อ่าเริ่มสิได้ เลี้ยงปลาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับฝนตกมาสองมือสามมือนะครับ น้ำก็เกือบเต็มสระแหละนะ เอาละอีกจัก อีกจักตกมาอีกจักสามสี่รอบนะครับน้ำคือสิอยู่นะครับผมบอกบ่ซึมใต้ดินแน่นอนนะครับผมผมก็จะได้ไปหาพันธุ์ปลามาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามเบิ่งนะครับว่าผมสิเอาพันธุ์ปลาได้มาเลี้ยงนะครับผม เนาะ อ่ะตอนนี้กับบรรยากาศตอนแรงครับผมเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อ ครับสดๆเลยพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับอีกจักหน่อยอีกจักสองสามคลิปนะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับผม เนาะผมสิมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเอ่อสระหน่วยนี้นะครับผมน้ำมาสิเต็มลายซ้ำใดนะครับฝนตกมารอบสองรอบสามรอบแล้วนะครับผมเนาะ อ่านะครับผมก็ อีกนี่แหละครับเข้าหน้าอัน นาแล้วนะครับผมเนาะ อ่า กะมื้อนี้กะมาถ่ายแค่บรรยากาศฝนตกนะครับเลยพาพี่พาน้องเฮานะครับมาเบิ่งบรรยากาศอยู่นานี่แหละคือเก่าครับผม อ่า ดินดินก็เริ่มแข็งแล้วครับนี่ก็ดินก็เริ่มแข็งแล้วครับนี่ขอโทษด้วยครับเด้อนี่ ดินก็เริ่มแข็งแล้วนี่นี่ นะครับมันเป็นดินตับมาเนาะฝนตกมาถึงมันก็ เริ่มแน่นแล้วนะครับคูสระนี่นะครับคูคูที่ เอ่อ ดินที่จกขึ้นมาจากนี่นะครับมาเห็ดคูสระนะครับมันก็เริ่มแน่นแล้วนะครับเป็นหินตับมาเนาะดินดาก นะครับแล้วก็หินตับมานะครับ เพราะว่ามันถูกน้ำมันก็เริ่มแข็งแล้วนะครับอีกสักหน่อยก็จะได้ เอ่อผมสั่งหัวมาแล้วนะครับรั้วที่จะมาล้อมนะครับผมเนาะเพื่อป้องกันงัวนะครับงัวย่านงัวมันตกลงไปนะครับ งัวน้อยมันขี้ดื้อนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวมือใดนะครับผม ผมพร้อมที่สิเอ่อขุดหัวแล้วนะครับเดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่ารั้วที่ผมสั่งมาแล้วก็สิอ้อมล้อมรั้วแบบใดนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับดินก็เริ่มแข็งแล้วนะครับแข็ง นะครับจึงจะได้ขุด ง่ายๆแน่นะครับผมขุดตอนที่มันยังอ่อนๆแล้วก็ เอ่อก็เริ่มเจ็บๆดินเริ่มแน่นนี่แหละครับมันจึงขุดง่ายเนาะ แล้วก็สินิ่งหัวนะครับผมตรงนี้เนาะ อ่าย่านงัวมันตกนะครับบ่แม่นอย่างดอกงัวน้อยมันขี้ดื้อนะครับผมตกสะลงไปแล้วตายแล้วนะครับ อ่ะนะครับ อ่านะครับมื้อนี้กะ นี่แหละครับพาพี่พาน้องเฮานะครับมาเบิ่งเอ่อ บรรยากาศตอนหลังจากที่ฝนมันตกตกแล้วนะครับประมาณ เอ่อสองมื้อสามมื้อแล้วนะครับ บ่แน่นะครับตอนแรกนี่มันอาจสิตกอีกก็ได้นะครับตกมาอีกคราวนี้น้ำมันอาจสิเต็มสระนะครับผม เนาะก็คอยติดตาม เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิเอ่อถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมก็ เนาะชีวิต คนเฮากับมีสับนี่ละพี่น้องเอ้ย อย่าไปคิดอย่างร้ายนะครับ เลิกงานมากะนี่แหละครับออกมาหน้ามาเบิ่งงัวคือเก่าผมนี่แหละเนาะ อ่ะนะครับผม อ่ะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมเนาะ กะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่แล้วกะ นะครับเบิ่งคลิปผมแล้วกะฝากกดติดตามเลยด้วยครับเด้อฝากคอมเมนต์ให้ผมแน่นะครับคนละเม่นสองเม่นเนาะ นะครับผมอ่ะ มื้อนี้กะบ่ได้มาให้ความรู้บ่ได้มาถ่ายทอดอย่างเนาะกับพามาเบิ่งแค่บรรยากาศรอบหน้าผมนะครับว่าฝนตกแล้วมันสิเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อย สิได้หว่านกงหว่านกล้านะครับไถนาแล้วเนาะ อ่าขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทางเมืองไทยนะครับทางเกาหลีนะครับและก็พี่น้องจากประเทศลาวนะครับขอบคุณหลายๆครับผมที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมแน่นะครับผมกะสอบถามสารทุกข์สุขดิบแน่เนาะ กะบ่ว่ากันครับผมกะเฮากะ เป็นเกษตรกรคือกันเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมอ่ะมื้อนี้กะเนาะ กะโชคดีครับมันมานพี่น้องครับเงินทองไหลมาเทมาคือเก่าครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผมโชคดีครับพี่น้อง